เฮงครับ
ครับเชฟ
เฮงรู้สึกยังไงครับกับการแข่งขันครั้งนี้
รู้สึกว่ามันโหดสำหรับผมมากครับผมอาหารไทยแท้เลยอะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเข้ารอบ semi-final ครับโจทย์นี้มันก็สมศักดิ์ศรีจริงๆผมก็ต้องทำให้ได้ครับคนอื่นอาจจะถนัดนะแต่ผมไม่ถนัดแต่ผมก็ต้องสู้กับตัวเองว่าต้องทำให้ได้เราถึงจะมีศักดิ์ศรีพอไปยืนในรอบ semi-final ครับ
แล้วคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณต้องออกและไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ผมไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมต้องทำให้ได้ผมต้องเข้าไปสู่รอบ semi-final ให้ได้ครับ
ผมรู้สึกว่าคนที่ออกไม่ใช่ผมอะเพราะว่าภาพในหัวผมมันมีแต่ว่าจะต้องเข้ารอบ semi-final ให้ได้
ตั้งใจให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เขามีสีมาให้เหรอ
ไม่รู้จะทำอะไรหาของก็ไปเจอต้องอ่านที่จดมาอีกมันเก๊ๆกังๆอยู่ไง
เบลครับเบลเคยทำสิ่งนี้มาบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลยค่ะเชฟ
เคยทำชูไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยทำ snow ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เคยทำ compote ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ เบลไม่ถนัดอาหารฝรั่งเลยค่ะเชฟ
แล้วคุณจะรอดไปนี้ได้ไง
ต้องรอดค่ะเชฟหนูจะพยายามทำให้เต็มที่อยากเข้าไปถึง semi-final หนูไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ
เราก็ยอมรับตรงๆแมนๆไปเลยเบลทำไม่เป็นเลยสักอย่างในจานนี้เพราะว่าเบลถนัดอาหารไทย
แต่มันก็คือปาท่องโก๋นมข้นหวานนะครับ ถ้าเป็นมาสเตอร์เชฟอาหารไทยคุณต้องทำให้ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเบลจะทำไปให้เชฟชิมว่าเบลทำได้
ขอโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เบลอยากเป็นเชฟมากจะทำให้ได้ต่อให้มันจะยากแค่ไหนไม่ถนัดไม่เคยทำแค่ไหนก็จะทำให้ได้
หมดเวลาไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะแป้งชูของคุณต้องตีแล้ว crumble ต้องเข้าเตาอบแล้วและสตรอเบอรี่ compote จะต้องเคี่ยวใกล้ได้ที่แล้วได้ยินไหมคะ
เอ๊ะ
กิ๊กแป้งชูอยู่ไหน
แป้งชูยังไม่ได้ทำค่ะเชฟ
crumble อยู่ไหน
ยังไม่ได้ทำค่ะเชฟ
สตรอเบอรี่ compote อยู่ไหน
กำลังจะทำแล้วค่ะ
เวลานี้ทั้งสามอย่างที่ถามต้องใกล้เสร็จแล้วนะกิ๊ก
โอ้โห ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนการชั่งตวงวัดทั้งหมด สิ่งที่เราทำก่อนสองอย่างแรกคือ snow สังขยาใบเตยกับไอศครีม
เร่งเต็มที่ค่ะ
อย่าเป็นคนที่ต้องกลับบ้านวันนี้นะกิ๊ก
ค่ะกิ๊กจะไม่กลับค่ะเชฟเร่งทำทุกอย่างต้องไปให้สุดยังไม่ยอมกลับค่ะ
Haley Konya, H group.